และที่สำคัญราคาแค่ชามละ 15 บาทเข้มข้นมากๆนี่ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะ โหแสบปากเลยอะพี่ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่มันถึงใจว่ะมันสะใจมากเลยหมูลอยน้ำนั่นเองแค่คีบก็จะขาดอยู่แล้วบ้าเอ้ย ดีจริงๆนะ ดีมากๆโคตรดีหมูลอยน้ำกินกับอะไรก็อร่อยคือถ้ามาแล้วไม่สั่งอ่ะอย่ามาเลยมาแล้วต้องสั่งอร่อย สายการกิน low cost ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำป้าเยา และกลับมาอีกครั้งครับกับสายการกิน low cost และ AL ครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวโบราณกันนะครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเยาและที่สำคัญราคาแค่ชามละ 15 บาทเท่านั้นเองร้านเนี่ยก็เป็นเพิงเล็กๆเองแต่ว่าคนเนี่ยกินเยอะมากเหมือนเป็นแบบทีเด็ดของแถวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลยครับถึงแล้ว นี่ไง โอ้นี่มีบอกว่านี่ดารามาทานกันเยอะมากนะครับ แต่ว่าร้านเขาก็ดังมานานแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปคุยกับป้าดีกว่า สวัสดีครับป้าเยาสวัสดีจ้า
จ้ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ตัวป้าเยาเองเลยป่ะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าเยาเปิดร้านมานานยังครับเนี่ย
40 กว่าปีค่ะ
40 กว่าปีก็คือเผลอๆเนี่ยเปิดมาก่อนที่น้าผมหรือคุณแม่จะเกิดอีกอันนี้ในร้านมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างจ๊ะ
ค่ะ ต้มยำค่ะเด็ดที่สุด
ผมสงสัยมากเลยหมูลอยน้ำคืออะไรฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกหมูลอยน้ำคือหมูสับนี่แหละค่ะแต่เราไปทำให้มันสุกแล้วก็เวลามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาแต่เราทำไปทีละแพทีละแพเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือหมูสับ อันนี้ขายราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างฮะ
แพหนึ่งนี่ก็5 บาทค่ะ
อ๋อต่อชิ้นชิ้นละ5 บาทใช่ไหมแล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ครึ่งแพ15 บาท
หมายความว่าก๋วยเตี๋ยว
ถ้า20 บาทก็ใส่ทั้งแพแล้วใส่อย่างอื่นด้วย
ทำไมป้าเยาขายถูกจังจ๊ะทำไมถึงขาย
จ๋าใครก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าหากบอกเราได้เราจะเอา20 30เราก็ทำให้แต่ว่าถ้าไม่บอกเราก็ราคา15 บาท
เดี๋ยวเราลองสั่งทานกันที่นี่เลยนั่งไหนดีเลย นี่แหละ หมู ลอยน้ำทีเด็ดของเขาเลยนะครับเอา1 ชาม ร้านนี้นะครับผมถ้าเกิดจะจดออเดอร์ต้องจดใส่กระดาษแล้วยื่นให้ป้าเขานะครับตะโกนสั่งคุณป้าไม่รับนะครับผมเดี๋ยวเอาออเดอร์ไปให้คุณป้าเขาแล้วเดี๋ยวก็นั่งรอกัน และตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดก็ได้มาเสิร์ฟแล้วนะครับ2ชามเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวมีเล็กแห้งตามมาอีกชามนึงอันนี้แบบน้ำมาก่อนนะฮะน่ากินไหมนี่ผมไม่ปรุงเลยนะ
ไปเลยไป
อันนี้ไม่จืดนะมันมีรสชาติของมันมาอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบทานแบบใสๆอันนี้คือได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนี่คือหมูลอยน้ำ
ใจแห้ง ของคุณเหรอ
เนี่ยแค่บีเนี่ยออกแล้วเนี่ยแค่เอาตะเกียบครีบเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ยมันนิ่มมากจริงๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือหมูลอยน้ำเข้าใจแล้ว ผมมาทางต้มยำน้ำก่อนนะเข้มข้นมากๆนี่ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะเขามายังไงก็คือไปอย่างนั้นเลยนะฮะ ปรุงมาเข้มแล้วนะครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองกินเผ็ดไม่เก่งเนี่ยผมว่าสั่งน้ำใสแล้วมาปรุงเพิ่มเองอันนี้คือป้าเยามือหนักมากๆนะครับค่อนข้างรสชาติจะแบบเปรี้ยวเผ็ดแบบว่าจัดจ้านจริงๆจัดจ้านมากๆเลย ลองเส้นโหแสบปากเลยอะพี่ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่มันถึงใจว่ะมันสะใจมากเลยห้ามสำลักเลยนะชามเนี้ยถ้าสำลักคือตายอย่างเดียวอันนี้หือกล้วยเป็นลูกชิ้นที่ขอบมันจะเหลืองๆเหมือนทอดมาไม่ใช่ลูกชิ้นปลานะทุกคนนี่คือหือกล้วยนะ หือกล้วยหลายๆร้านอะจะคาวร้านนี้ไม่คาวกลิ่นปลาหอมมาก ขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ต้มยำค่ะ
อันนี้คือเล็กแห้งต้มยำนี่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะเล็กแห้งนี่เห็นความเข้มข้นของสีไหมครับเมื่อกี้นี้ผมกรีดการ์ดกับต้มยำแบบน้ำไปแล้วผมจะมาลองให้คุณผู้ชมดูครับถึงปกติจะไม่ทานเผ็ดก็ตาม ผมว่าเขาปรุงมาอ่อนกว่าแบบที่เป็นน้ำมันไม่เผ็ดขนาดนั้นนะดีเลยนะแล้วก็กินกับนี้หมูลอยน้ำนั่นเอง แค่คีบก็จะขาดอยู่แล้วบ้าเอ้ย ดีจริงๆนะ ดีมากๆโคตรดีหมูลอยน้ำกินกับอะไรก็อร่อยคือถ้ามาแล้วไม่สั่งอ่ะอย่ามาเลยมาแล้วต้องสั่งอร่อย ก๋วยเตี๋ยวชามละ15เท่านั้น ยอดเยี่ยมมากในราคาแบบนี้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูป้าเยานะครับผมเผ็ดมากแล้วก็อร่อยแซ่บถึงใจมากจริงๆร้านนี้ทีเด็ดของเขาก็คือเส้นเล็กต้มยำแห้งหรือว่าน้ำก็ได้ใครที่ชอบทานเผ็ดก็สั่งต้มยำไปเลยแซ่บถึงใจแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งหมูลอยน้ำต่างหากนะครับไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนุ่มอร่อยมากใครที่อยากตามมาทานเนี่ยก็มาได้ที่ซอยสมเด็จเจ้าพระยา 5 อยู่ตรงข้ามกับศึกษานารีกลับรถมาสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย Facebook ก็กด See First กดไลค์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน TikTok มี Twitter มี Instagram ให้ติดตามกันได้หลายช่องทางเลยนะครับไว้มาทานข้าวด้วยกันใหม่นะครับผมไปแล้วไม่ไหวตอนนี้ลิ้นเปรี้ยหมด ระหว่างที่เรากำลังนั่งรอก๋วยเตี๋ยวอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่ารออะไรไม่ไหวแล้ว ตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นก็กำลังนั่งเคี้ยวเกี๊ยวดูดน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับจะไม่มีใครเอาเกี๊ยวมาแบ่งกูจริงๆเอาวะ เอาพี่ทำอะไรกันอยู่โอ้โหไม่ได้เจอตั้งนาน ป้าจริงเลยยืนซื้อน้ำมันอยู่เหรอพี่โอ้โห เอ้าโอ้โหมันมาอยู่ในมือทำอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม